สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดากับแม่นนทิยามาไหว้ปู่พี่น้อง มาไหว้ปู่ที่วัดดูอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ปู่ปู่หินเสียงทายพี่น้องแม่น้องอดาเลยเสียงทายได้เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าปู่เพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะมื้อนี้พากันมาไหว้พระธาตุจำลองพี่น้องพระธาตุจำลองร่างกายแข็งแรงไงโชคดีลาภลูกปู่เอ้ยมาสาแท้พี่น้องเอ้ยเจ็ดแปดเถลือสมองไปแล้วก็ได้เลยเสียงโยหินดูถ้าลูกสิหายขอให้ลูกถ้าลูกสิหายปวดแขนปวดขาอย่างไรไปเป็นบ่ต้องใส่ใหม่ให้ลูกยกขึ้นได้ปู่เอ้ยถ้ายกบ่ขึ้นก็แสดงว่าเป๊ตลอดพี่น้องขอให้ลูก
ซื้อมาทำบุญนะคะซื้อดอกไม้ธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายปู่หินนะคะนะคะ
ยกขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น้องระดาพ่อมาถึงเพิ่นก็เห็นเลขแปดเจ็ดนะคะนนทิยาเห็นหนึ่งหกแปดเจ็ดนะคะ
เห็นเลข มาเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
มาสาเนาะเฮา
ตรง ตรงปู่หินเนี่ยนะคะนะคะนะคะ
เห็นบ่พี่น้องเขาก็ตกขาวๆเลยเนาะ
ตรงข้อความ
นะ
ถ้าซูมนี่ตัวเลขจะแตกบ่นะคะ
บ่แตกพี่น้องเห็นทะเลเลยนี่
ถ้ามาช้าก็ถ้ามาเร็วกว่านี้จะเป็นงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นแปดเจ็ดทะเลพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นหนึ่งหกแปดเจ็ดนะคะ
สามตัวแตกเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่แปดเจ็ดมองในกล่องคือแปดหนึ่งแต่ว่าน้องเขามองจากตาเปล่าไปนี่เป็นแปดเจ็ดเด้อพี่น้องชัดเจนเลย
แม่น้องระดาเคยมาบ่
เคยมาจ้ะ
เคยมาตอนใด
เพิ่นมาต่อจากกลับลาวแหละป้า
อ่าผู้ใดพามา
ป้าเพิ่นมาขอป้าเพิ่นพามา
จ้า
มาขอพรให้เดินทางปลอดภัยช่วงที่แม่ป่วยหนักนะแม่จ้ะ
จ้า
กลับมามาเสียงซี่กันถือเลขสองตัวได้จ้ะ
ผู้ใด ผู้ใดเสี่ยงเซียมซี
ป้า
ป้าบ่มือป้า
แม่นป้าป้าบุ๋มจ้ะเพิ่นก็ยังได้
เสี่ยงเซียมซีอยู่หน้าปู่หินนี่
แม่นจ้ะ
นะคะ
กระเสียงนี่เพิ่นก็ได้
หลวงพ่อหลวงพ่อหินเสี่ยงทายนะคะ เสี่ยงเซียมซี
เสียงเสียงซี่
ดูดวงชะตานะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นนทิยาจะให้แม่น้องระดา
นี่ เสียงโศกได้ได้พี่น้องเลย
เอ่อเสี่ยงแนวทางนะคะ เสี่ยงเซียมซีนะคะนนทิยาจะบ่เสี่ยงให้แม่น้องระดาเป็นคนเขย่านะคะ เดี๋ยวเราจะถือกล้องนะคะ
ที่เพิ่นบ่ถือเลขนานได้ปู่เอ้ย
เดี๋ยวไปเอาเลขเอาอันนี้มาเขียนกันอย่าเปล่าได้
จ้ะ บ่ถือได้ปู่เอ้ย เอฟ ซี บ่ถือมาหลายงวดแล้ว
เขาบ่เคยมาเขียนเนาะ
จ้ะ
มาครั้งนี้ครั้งแรก
ขนาดแม่ของได้อยู่ใกล้ๆพี่น้องแม่ของได้ก็บ่ค่อยได้มา
เป็นอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พระธาตุพนมจำลองนะคะนนทิยาจะ มาถ่ายทำแต่ช่วงที่ว่าเพิ่น
เป็นงานบ่
เป็นงาน งานพระธาตุนะคะ
แล้ว งานพระธาตุแม่น้องดาก็ตั้งแต่มาอยู่นี่หาหกปีพี่น้องแม่น้องดาเคยมาเทื่อเดียว
ขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อหินเนาะ
หลวงพ่อหิน ว่าเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้ตรงตรงๆเลยนะพี่น้องถ้าเฮามาเร็วกว่านี้เฮาสิได้เลยพี่น้อง
อืม
หกแปดเจ็ดสามตัวตรงๆ
อืม
ขึ้นมาขึ้นมากันยางมา
หลวง
สายตาก็สะดุดเห็นเลขเลยไหมจ๊ะ
หลวงพ่อหิน
มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภน้ำปู่หน่อยเด้อ
หลวงพ่อหินให้โชคเนาะ
ให้ลูก มีโชคมีลาภหายเจ็บหายปวดหายปวดแข้งปวดขาให้ย่างได้ไปเป็นคือคนอื่น บ่ต้องใส่ไม้ใส่หยังเลยปู่เอ้ย
ช่วงนี้
พี่น้อง
เลขออกใหม่ๆเนาะยังบ่ค่อยมีคนฝันเราก็เลยมาหาแนวทางตาม
แม่นบ่ค่อยมีคนฝัน
ตามวัดตาม
ตามวัดตามวาอารามนี่แหละพี่น้อง
นะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเพราะว่าในวัดนี่เพิ่นก็มีเรือเด้พี่น้องเพิ่นก็สิมี
เดี๋ยวจะไปส่องเรือเนาะ
มาเพิ่นเพิ่นก็สิมีเรือเก่าไหมพี่น้องเอ้ย
เรือโบราณเนาะ
แม่นเป็นเรือโบราณไหมพี่น้องแล้วก็มีพระธาตุพระธาตุนี่เป็นพระธาตุ
พระธาตุพนม
พระธาตุพนมจำลองจะมาจากจาก
จำลอง
จากนครพนมพี่น้อง
นครพนมนี่เป็น
เป็นของจริงว่ายังไงเนาะถ้าถ้าเว้าแบบภาษาชาวบ้านคือว่าเป็นของจริง
ของจริงอันนี้ของจำลอง
แต่ว่าของเพิ่นนี่เป็นของของห้วยเม็กก็เป็นของจำลองเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่งได้สิพาถ่ายไปเบิ่งอยู่พี่น้อง
นะคะเดี๋ยวให้แม่น้องระดาเสี่ยงซิมซี่นะคะเขย่าซิมซีว่า
เด้อปู่เอ้ย
เอาจั่งใดเอา เอาสามตัวหรือสองตัว
เอาสองตัวนี่มา
เอาสองตัวหางเดียวเนาะ
เอาสองตัวหางเดียวแหละ
นะคะ
มาเด้อปู่เด้อมีโชคมีลาภ ปู่ให้จากโต๊ะให้มันหล่นให้ลงเด้อ
อ่าหล่นลงมาแล้วนะคะไม้เดียว
ไม้เดียวพี่น้อง
สองตัว สองสี่
สองสี่พี่น้อง
นะ
สองสี่
นะคะสองสี่หางเดียว
บ่ต้องเอาไปไล่พี่น้องเลยซ้ำนี้สองตัวก็รวยได้พี่น้องเลย
สองสี่ นะคะ
สำหรับคนทุนน้อย
สองสี่เด้อพี่น้อง
แม่น้องแม่น้องดาบ่อยากไปหาเลขหลายๆให้ดอกพี่น้องเลย
นะคะสองสี่ ตอนนั้นมาเขย่าอยู่นี่มากับป้านี่เพิ่นก็เขย่าไม้เดียวแบบนี้ป่ะ
ก็จะไม่เดียวได้หนึ่งแปด
แล้วมันก็ออกหยัง
มันก็ออกหนึ่งแปดนะจ๊ะออกหนึ่งแปดตรงๆเลย
อื ม เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้เอฟ
ออกหนึ่งแปดตรงๆเลย
ซี นะคะ
แม่ได้สิเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้อง
เวลาคนโทรมาสิรับบ่ได้ดอกพี่น้อง ทำงานอยู่นะคะ นะคะ สรุปแม่น้องณดาเสี่ยงเซียมซีได้สองสี่เด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก
เดี๋ยวหาอ่านเบิ่ง
เมษายนนะคะ
วันที่ยี่สิบสี่ ที่ยี่สิบสี่นี้ว่าช้าๆหน่อยจึงจะค่อยสำเร็จในงานอ๋อเพิ่นว่า
ดีหรือไม่ดี
ยี่สิบสี่นี้ ว่าช้าๆหน่อยจึงจะค่อยสำเร็จงานในความหวัง ผลที่ไกล จะใครรู้จงดูฟังคิด ยับยั้งรอได้สมปองอย่าอย่าหันเหนึกถึงประมาณ ออกนอนเพลียเสียข้าวของ แม้รอไว้ เหมือนว่าได้ม้าทองตามทำนองอุปธรรมี จะได้พบผู้อุปถัมภ์บำรุงรักประเสริฐซักสีทองให้ผ่องสี ยามเดือดร้อนร้อนใจไป ใยดีช้าช้าดีเร็วด่วนไม่ควรการ ธุระอยู่ยังหนทางไปไม่มีภัย ทั่วถิ่นแดนสยามโรคที่หนัก จะหาย ไป วายปางโอ้เป็นโรคหนักคนว่า <laughs> แม่นอยู่เด้
<laughs> เอาไปเรื่องเลย
โรคที่หนัก จะหายไม่วายปางถึงเป็นนานหายหนอ จะขอทา จะขอทายนะ
อ่ะขอทาย
เรื่องลาภยศมีดอกจะบอกให้ ต่อนานไปคงจะสมอารมณ์หมายถ้าเป็นความ ถ้าเป็นความเครื่องอุ่นดูวุ่นวายสู้ไม่ได้กล่าวแก้ว่าแพ้ แปลว่าจังไดเหรอ วุ่นวายสู้ไม่ได้กล่าวแก้ว่าแพ้เอ่ย
ถ้าเป็นเรื่องเป็นเล่าวเป็นสู่ความกันนี่จะแพ้
อ๋อ
จะบ่ดีนั่นไหม จะแพ้แพ้
แต่ว่าแต่ว่าก็ดีใจได้พี่น้องเป็นโชคเป็นลาภเพิ่นก็ว่า
โรคเศร้าเอ่อเอ่อเป็นโรค
อ่าโรคที่หนักจะหายไม่ไม่วาย ไม่วายประมาณบ่เนี่ย
อ่า เรื่องเรื่องโรคเรื่องภัยจะหายอยู่
ถึงเป็น อ่าถึงเป็นนานหายหนอจะขอทายเพิ่นว่าอ๋อ
อ๋อจะหายอยู่แล้วก็เรื่องโชคเรื่องลาภก็ดีเนาะ
อืมจะหายอยู่แต่ช้าๆหน่อยโชคลาภก็จะมีดอกจะบอกให้
สิมีอยู่
อืมเรื่องโอ้สาธุ
แต่ว่าเรื่องไอ้เรื่องสู่ความนี่บ่บ่ได้
อืมถ้าเป็นความเดือดร้อนอ๋อ สู้คนคือเขาแพ้ไว้ง่ายซะเนาะโอ้ยสาธุ
อ่าเฮาแพ้สู่ความนี่แพ้แต่ว่าเรื่องโชคลาภนี่มีอยู่กับเรื่องอ่าเก็บไข้ได้ป่วยนี่จะหายอยู่อ้าวสรุปว่าแนวทางของแม่น้องณดาขอ
บ่มีความผู้ใดเด้อ <laughs> อืม โรคที่หนักนะเอ้ย
ขอเสี่ยงซิมซีปู่ หลวงพ่อหิน นะคะ ให้โชคนะคะ เสี่ยงซิมซีอยู่หน้าหลวงพ่อหินนะคะ สองสี่หางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าน้องแม่น้องณดาเพิ่นเคยมาหลายปีแล้วนะคะ
เคยมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ปวดขา
ป้าเพิ่นเขย่าซิมซี่นะคะ ได้หนึ่งแปดก็ออกนะคะ ตั้งแต่นั้นเพิ่นก็บ่มาอีกนะคะ เฮาก็เลยพา เอฟ ซี มานะคะ นะคะ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่น้องณดาเสี่ยงเซียมซีปู่หินให้โชคนะคะ หลวงพ่อหินให้โชคนะคะ
มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้องวดนี้ลูกหลานสิได้มากราบมาไหว้เด้บัดนี้
ดอกไม้ธูปเทียนมาถวายปู่หินนะคะหลวงพ่อหินนะคะ ขอโชคขอลาภขอเสี่ยงเซียมซีนะคะ เอ่อเสี่ยงเซียมซีดูดวงชะตา
หลวงพ่อหินเสียงทาย เพิ่นก็แม่นอยู่เด้พี่น้องขนาดแม่ของดามาเสี่ยงเพิ่นก็ยังว่าโชคลาภ โชคลาภก็ยังจะหายอยู่เพิ่นว่าแต่มันก็ค่อยๆไปเพราะมันก็หนักเนาะ
คอยเป็นคอยไปนะ
เพราะว่าเป็นมะเป็นก็หนักอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็แม่นอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศรอบๆวัดพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง
ต้องมาเลย
ถ้าข้างในมันก็จะเป็นพญานาคพี่น้องเพิ่นจะเป็นพญานาคเป็นวัดเนาะ ถ้าตรงข้ามนี่เพิ่นจะเป็นพระธาตุจำลองพี่น้องเดี๋ยวแนงดาสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง พระธาตุจำลองมาจากนครพนมนะคะ ช่วงนี้อากาศที่หกโมงแล้วพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้อง เงียบสงบเลย เหมาะกับผู้ใดที่มาบ่มักความวุ่นวายเนาะ มาสำหรับมาคนที่มาคนบ่หลายพี่น้องแม่แนวแม่น้องน่ะแนะนำให้มา ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้พี่น้องสามสี่โมงเย็นสิพี่น้องมันจะไม่มีแดด พี่น้องข้างนี้ก็จะงามเด้พี่น้องผู้ ผู้นะเป็นยักษ์เป็นหยังเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศภายในวัดเด้อพี่น้อง